นี่เดี๋ยวผมจะ กรีดออกมานะครับอันนี้เป็นเถ้าอัฐิหมดเลยนะครับอันนี้ผมถามพี่พักแล้วพี่พักบอกว่า เป็นเถ้าอัฐิทั้งหมดเลยที่มาใส่แล้วพระใส่ไว้ในตรงกลางนี่ชุดนี้ซื้อมา 250,000 นะเนี่ยเท่านั้นใครดูคลิปอยู่จะเห็นนะ ชุดนี้เช่ามา 250,000 นะครับเนี่ยอัฐิทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหเขาอัดแน่นเลยเนี่ย พาออกมาแล้วพาออกมาแล้ว พาออกมาแล้ว โอ้ย ดูสิเพื่อนๆพาออกมาทั้งองค์เลย ที่เหลือนี่เป็นเถ้าอัฐิหมดแล้วนะครับอ๋อนี่เป็นชิ้นเลยออกมาแล้วจ้า ออกมาแล้วอุ๊ยดู เพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆดูดิ อัฐิเต็มเลย มีรูปคุณย่าอยู่ข้างในด้วย เพื่อนๆดูสิเห็นนะที่เขาบอกมีอัฐินี่มีจริงๆนะ เคลงนะ